โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะ เรามาตามสัญญากันนะคะ ก็คือเรามาอยู่ในช่วงของ Live นะคะ ซึ่งโหเราห่างหายกันไปนานเลยนะ เราไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเลยนะคะ ก็น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะ เพราะว่า <laughs> เรากำลังจะถูกล็อกดาวน์โควิดไหมนะคะ โดยมากปีที่แล้วที่เราทำ Live เยอะๆ ก็คือช่วงที่เราเอ่อไม่มีคนมาเรียนที่โรงเรียนนะนะคะ ล็อกดาวน์โควิดนะเดี๋ยวน้องๆจะได้เจอกับพี่อีกแน่นอนนะคะ นะคะวันนี้เนี่ยเรามากันในหัวข้ออะไรเอ่ยนะคะ ก็คือเป็นหัวข้อของการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ นะคะหมอรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ น้องๆหลายๆคนก็ข้ามผ่านพ้นอ่าผ่านพ้นอะไร ผ่านพ้นช่วงยื่นคะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็ได้รับ feedback เป็น shortlisted นะคะก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ารายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์แล้วนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังรอนะยังไม่ได้ เปิดหมดนะว่าเออนะได้อะไรยังไงบ้างนะคะ ก็อาจจะมีบางตัวที่ยังไม่ได้ออกผลมา แต่ว่าเราก็เตรียมตัวก่อนได้เปรียบกว่าเหมือนสโลแกนของโรงเรียนนะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะนะคะเราก็นะมาดูกันเลยว่าสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีอะไรรายละเอียดอะไรบ้าง เป็นเป็นภาพรวมวันนี้จะพูดสั้นๆนะ ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยนะเราจะชวนน้องๆมา mock interview กันจริงๆนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมตัวรอถึงช่วงสุดท้ายเลยนะนะคะ ว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะคะ ใครที่อ่านะมีคำถามระหว่างที่พี่ Live เนี่ยก็สามารถส่งเข้ามานะคะใน Facebook นะที่น้องๆกำลังชมอยู่นี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีทีมงานคอยนั่งนะป้อนคำถามให้อยู่แล้วนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้เลย เดี๋ยวพี่ๆจะคอยตอบให้นะอ้าวโอเคค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เตรียมตัวนะก่อนใครค่ะหมอรอบหนึ่งอ่าอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่สไลด์กันเลย นะคะ <coughs> นะเราเนี่ยเอ่ออย่างที่บอกค่ะเรา เราส่งคะแนนไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยโดยมากก็นะเอาเป็นว่า basically แล้วเนี่ยใครที่ได้รับเอ่อ shortlisted นะคะคือได้รับ สัมภาษณ์เนี่ยก็คือประมาณว่า นะก็เหมือนคะแนน BMAT คะแนน IELTS เนี่ยก็ตามทฤษฎีก็คือไม่ดูแล้วแหละนะคะก็จะไปดูนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเหมือนกับในวันสัมภาษณ์ก็จะแบบตัดศูนย์เหมือนกันหมดนะคือทุกคนเนี่ยเก่งพอแล้วล่ะนะคะทีนี้ก็จะมาดูอย่างอื่นที่ไม่ได้บอกด้วยคะแนนสอบนะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนกันความพร้อมในการเป็นหมอการทำงานเป็นทีมเวิร์กอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาดูกันคร่าวๆนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ นี้นะเตรียมตัวนะนะคะหมอรอบหนึ่งนะอย่างที่บอกไปแล้วนะ ตอนนี้ก็จะมีหลายๆที่ที่นะประกาศผลมาแล้วแต่หลายๆที่ก็ยังไม่ได้ประกาศผลแต่ข่าวดีก็คือนะคะหลายๆที่นะก็คือประมาณว่าทุกๆที่นั่นแหละก็จะมีการ สอบเหมือนๆกันนะคะก็คือเป็นลักษณะของการสอบแบบที่เรียกว่านะ เอ็ม เอ็ม ไอ นั่นเองน้องๆคะทีนี้อะไรคือ เอ็ม เอ็ม ไอ นะคะ เอ็ม เอ็ม ไอ เหมือน เอ็ม ไอ บี ไหม Men in Black นะคะ เอ็ม เอ็ม ไอ เนี่ยหลักๆก็คือการสอบแบบนะคะเป็น Multi Mini Interview นะ Multi Mini Interview ก็คือจะเป็นหลายๆห้อง นะเป็นหลายๆห้อง จะไม่เหมือนกับการสอบสัมภาษณ์แบบคณะอื่นๆ ก็คือจะมีห้องเดียวนะคะ ทีนี้จะมีหลายๆห้อง แล้วก็มีหลายๆสถานการณ์นะคะ ทีนี้ดูอะไรเราบ้างนะคะ หลักๆเนี่ยเขาก็จะดูเรื่องของ interaction นะ interaction คืออะไรก็คือดูว่าเออเวลาเราเจอคำถามบางอย่างที่เป็นคำถามเอ่อที่เป็นคำถาม impromptu นะ ก็คือคำถามที่คำว่า impromptu คือเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามพวกเกี่ยวกับจริยธรรมต่างๆเนี่ยคือถ้าถามว่าถ้าให้ให้แบบให้เก่งให้เก่งคำถามจริยธรรมเนี่ยโอ้โหนะมีเยอะแยะมากมายเลยที่จะสามารถออกได้นะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างจากปีที่แล้วกันด้วย นะคะเพียบเลยนะคะก็ impromptu situation หรือแม้กระทั่งเป็นพวก role play ต่างๆก็มีนะคะหลักๆเนี่ยที่เขาจะดูก็คือเขาจะดูทัศนคติของน้องๆนะคะคือพูดง่ายๆว่าไม่ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าจะดูว่าที่น้องๆตอบเนี่ยมันมีเหตุผลหรือที่มาที่ไปยังไงนะสามารถที่จะ handle situation นะในคำถามที่ดูเหมือนยากๆน้องๆสามารถที่จะหาคำตอบมาเอาเป็นว่าเท่าที่ดีที่สุดในจุดยืนที่น้องๆมีได้หรือเปล่านะคะทีนี้อ่านะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าในคำถามเนี่ยอย่างที่บอกค่ะตัวอย่างปีที่แล้วมีอะไรบ้าง อันที่สองถัดมามีคนถามมาเยอะเลยนะคะว่าเอ๊ะแล้วภาษาที่ใช้ในการสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นภาษาอะไรนะคะต้องต้องบอกอย่างนี้ค่ะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยนะคะแต่นะน้องๆอย่าลืมว่าการสอบรอบหนึ่งเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเขาจะวัดความสามารถนะเขาวัดอะไรน้องมั่ง BMAT ข้อสอบก็เป็นภาษาอังกฤษถูกไหมแล้วก็ IELTS นะคะข้อสอบก็เป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นอาจจะมีนะคะบางห้องที่เขา challenge น้องๆคืออาจจะถามเป็นไทยอยู่ดีๆนะแล้วกลับมาถามเป็นอังกฤษนะหรือมีบางห้องที่ station แล้วเป็นอาจารย์ที่เป็นถามเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้น้องๆก็ต้องเตรียมให้พร้อมละกันนะคะแต่ว่าหลักๆเอา let's say ประมาณว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษาไทยละกันนะคะ <coughs> dress code นะคะ dress code นี่คืออ่าหลักๆแล้วเนี่ยนะเอ่ออย่างปีที่แล้วเนี่ยนะคะตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยนะคะก็จะมีสัมภาษณ์รามานะนี่เล่าให้น้องๆฟังว่านะก็บอกว่าห้ามใส่ชุดนักเรียนไปเพราะว่าทำไมจะเกิด bias นะจะเกิด bias ก็คืออุ้ยโรงเรียนนี้แบบเหมือนแบบโหชุดนักเรียนเก่งเลยอะไรเงี้ยนะคะแบบโรงเรียนนี้โรงเรียนเก่งนะครูก็อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยหรืออุ้ยโรงเรียนนี้โรงเรียนเก่าของของอาจารย์อะไรเงี้ยนะก็ไม่เกิด bias เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ใส่ชุดที่เป็นชุดสุภาพนะทีนี้คำว่าชุดสุภาพคือชุดอะไร นะผู้หญิงก็อาจจะเป็นกระโปรงนะนะคะแล้วก็เป็นรองเท้าหุ้มส้นอ่าผู้ชายก็เป็นกางเกงขายาวนะคะใส่เสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็คือชุดที่ควรจะใส่ไปนะคะแล้วเขาก็ ก็จะมีรายละเอียดด้านในอย่างเช่นเข้าไปแล้วอาจจะไม่ได้ให้ติดป้ายชื่อคือทุกคนห้ามพูดชื่อตัวเองอาจจะต้องเป็นแบบหมายเลขแทนอะไรเงี้ยเวลาเรียกก็แบบเอาว่าไง เอ สองศูนย์สองแปดห้าอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็จะแบบกลายเป็นมนุษย์ robot นะคะในห้องสอบเนาะนะเพราะฉะนั้นก็หลักๆก็คือ dress code สุภาพหน้าตาอะไรเงี้ยไม่ต้องแต่งนะคะไม่ต้องแต่งหรอกนะคะก็สวยๆหล่อๆแบบใสๆของเรานะในวัยมัธยมนั่นเองเนาะนะคะ เอาโอเคนะคะทีนี้คำถามเนี่ยพี่อยากจะแบ่งเป็นสามอย่างละกันนะก็คือมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะได้โอ้นะได้ได้มาเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะให้กับพี่ๆ InterPass บอกว่าพี่คะบางคนเนี่ยทำสรุปมาให้เลยนะว่าพี่คะเนี่ยช่วยเอาคำถามเนี้ยนะไปเป็นวิทยาทานให้น้องๆในปีถัดๆมานิดนึงนะคะก็คืออย่างเช่นนะคะคือมีคำถามอะไรบ้างพี่สรุปออกมาแล้วละกันนะก็จะมีคำถามสามประเภทนั่นก็คือคำถามทั่วไปนะเป็น general question นะแล้วก็คำถามที่เกี่ยวข้องกับ ethic นะคะก็คือเรื่องของจริยธรรมแพทย์นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น role play ก็คือเป็นบทบาทสมมุตินะซึ่งมีหลายแบบเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่ามีอะไรบ้าง นะคะอ่ะนะทีนี้อย่างแรกเลยนะ general question นะก็แน่นอนนะอาจจะมีคำถามว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นหมออ่ะนะอันนี้ทุกคนเนี่ยคือพี่แนะนำว่านะต้องบอกทุกคนก่อนว่าการ interview เนี่ยนะการ interview เนี่ยน้องๆอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นคนพูดเก่งนะฉันเป็นแบบเหมือนไปแข่ง speech มาแล้วฉันจะต้องพูดได้เร็วพูดได้ดีฉันเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษนะฉันจะต้องแบบโอเคไม่เตรียมตัวก็โอเคนะบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้ว interview ไม่ว่าจะเป็นสนามหมอก็ดีหรือว่าสนามอินเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจุดสำคัญคือการซ้อมนะเพราะบางครั้งพอคำถามมัน impromptu ขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้เวลาในการอึกอักเยอะเออนึกไม่ออกเออทั้งนั้นที่เป็นคำถามง่ายๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราซ้อมมาเยอะแค่ไหนมันก็มีโอกาสที่คำถามนั้นๆเนี่ยมันจะคล้ายกับสิ่งที่เราเตรียมมาหรือถ้าโชคดีมากๆก็เหมือนกันเดะเลยถูกไหมนะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้น้องๆเนี่ยนะเตรียมตัวให้มากที่สุด นี่คำว่าเตรียมตัวของพี่เนี่ยนะมันก็มีสองแบบอย่างแรกน้องก็อาจจะ list เป็น bullet point นะเอาสมุดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ list เป็น bullet point ถ้าเกิดเขาถามว่าทำไมอยากเป็นหมอแล้วจะตอบอะไรนะแล้วก็พยายามคิดว่ามันจะมีคำถามอะไรให้ได้มากที่สุดนะ can be anything บอกแล้ว general question เยอะมากๆนะอาจจะถามถึงเรื่องความรู้ทั่วไปนะคะก็ได้นะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยถ้าต้องเก่งเนี่ยนะก็น่าจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะอย่างเช่นนะโควิด สิบเก้า นะกำลังจะกลับมาอีกครั้งคุณคิดว่าเราควรจะมีสถานการณ์การรับมือการแพร่ระบาดนี้อย่างไร ค่ะนะคะหรืออาจจะลงไปละเอียดลึกอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้โควิด สิบเก้า ที่กลับมาอีกครั้งเนี่ยโดยมากก็จะเป็นเรื่องของผู้ลี้ภัยผู้อพยพนะอย่าเรียกผู้ลี้ภัย โดยผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในประเทศซึ่งมาตามเขตชายแดนนะเขาอาจจะถามน้องๆก็ได้ว่าคุณคิดว่า มันจะมีวิธีการยังไงที่ป้องกันตรงนี้นะ it can be anything นะโดยที่นะธีมหลักของมันคืออะไรธีมหลักของมันก็คือโควิด สิบเก้า นี่แหละนะฮะอ่ะพี่บอกเลยนะ พี่ expect จะเจออะไรพี่อยากจะรู้ว่านะถ้าถามพี่นะโควิด สิบเก้า เนี่ยรายละเอียดคืออะไรนะและที่พี่อยากรู้ไปกว่านั้นก็คือโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้เขามีการทำวัคซีนทำทำวัคซีนแก้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมไอ้วัคซีนตัวนั้นเนี่ยมันมี concept ยังไงมันทำงานยังไงเออแล้วมันเริ่มใช้ที่ไหนประเทศแรก อะไรประมาณอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะซึ่งพวกนี้เนี่ยน้องๆสามารถนะหารายละเอียดได้เลยนะคะซึ่งอ่าพี่นะคะบอกใบ้ให้ใน Netflix ก็มี documentary ตัวนี้นะคะใครรับ Netflix อยู่ลองไปหาดูนะคะก็แล้วก็เอามาไม่ใช่ดูแล้วเฉยๆนะคือแล้วดูแล้วก็ต้องแบบมาเรียบเรียงเป็นคำพูดของตัวเองด้วยนึกออกปะนะนะคะเพื่อจะให้มันสั้นกระชับที่สุดเนาะว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงนะ อ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย general question เนี่ยมีเยอะมากนะทีนี้เราลองมาดูพอดีที่อยู่ในมือพี่เนี่ยคือสิ่งที่นะรุ่นพี่ของเราเนี่ยเขา list ไว้ให้นะคะก็นะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่จะใช้เป็นข้อมูลในการ mock interview น้องๆนะคะในวันจริงที่จะถึงนี้เราจะมาแจ้งวันกันว่าเราจะมา mock กันวันไหนนะแต่ถ้าเกิดสมมติพี่กระโดดกระโดดไปเนี่ยนะคะก็หลักๆแล้วเนี่ย general question เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง นะของ portfolio ของน้องๆนะเน้นที่ตัว portfolio ของน้องๆเลยคือพูดง่ายๆเนี่ยเขาอยากรู้ว่าน้องทำพอร์ตเองหรือเปล่านะนะคะอยากรู้ว่าน้องทำพอร์ตเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาอาจจะจี้จุดใดจุดหนึ่งนะอย่างเช่นน้องใส่ research เข้าไปเขาอาจจะถามน้องต่อเนื่องว่า research นี้ทำยังไงแล้วตอนทำมีปัญหาไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยไปลงรายละเอียดกับตัวพอร์ตของเราให้ดีนะคะไปลงรายละเอียดกับตัวพอร์ตของเราให้ดี นะคะหรือ general question อาจจะเป็นคำถามอะไรที่อย่างที่บอกมันเก็งยากมากนะคะอย่างเช่นอ่าเขาอาจจะบางบางบางที่เนี่ยให้เป็นรูปมานะให้รูปมาเป็นรูปมาเป็นเรื่องของการเป็นผู้ให้กับเป็นผู้รับนะอาจจะเป็นรูปที่เขาไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะแล้วให้ดูรูปแล้วถามว่า รู้สึกยังไงกับรูปนี้เออรู้สึกยังไงกับรูปนี้นะคะแล้วก็ถามว่าเคยมีประสบการณ์อะไรต่อสองบทบาทนี้ไหมการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ นะซึ่ง นะอย่างนี้เนี่ยคือเอาพูดง่ายๆเลยนะคือต้องซุยเอาอะนะต้องซุยเอานะแต่ถ้าเกิดเราเคยแบบเหมือนซ้อมมาแล้วใกล้เคียงกับคำตอบนะคำถามที่สุดเนี่ยเราก็จะสามารถตอบแล้วแบบมันดูดีกว่าเพื่อนๆนะคะ อ่ะอีกอันหนึ่งนะคะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะให้เล่าเรื่องความล้มเหลวในชีวิตและก้าวผ่านมันมาได้อย่างไรนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น basic เลยนะก็คือ failure success นี่นะทุกคนต้องเตรียมหมดเลย failure success short term goal long term goal ถ้าไม่ได้จะไปทำอะไรอ่านะยังอยากจะเป็นหมออยู่หรือเปล่ามหาลัยที่เราสมัครเนี่ยเป็น first choice ของเราหรือเปล่าคำถามพวกนี้มีหมดนะเพราะอย่างเช่นรามาเนี่ยนะน้องๆนะบอกเลยค่ะก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะไม่ใช่แบบสัมภาษณ์แล้วก็จบนะจะต้องมีการทำนะเหมือนเป็น psychological test นะเป็นคำถามแบบตอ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 บถูกตอบผิดตอบ A ตอบ B อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำเจ็ดสิบเจ็ดข้อใช้เวลาสามสิบนาทีเป็นเหมือนแบบเวลาที่เราทำข้อสอบเหมือนวัดวัดความถนัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีเขียน essay อีกสี่สิบห้านาทีนะซึ่ง essay เนี่ยก็คือนะเป็นอย่างที่บอกเลยค่ะ goal ของเราคืออะไรนะในปีที่ผ่านมานะ goal ของเราคืออะไรนะแล้วก็ให้วาดรูปด้วยนะโอ้โหแบบจิตจิตวิทยามากให้เราวาดรูปต้นไม้แล้ววาดรูปผู้หญิงเคยเคยเล่นไหมแบบเนี้ยนะวาดรูปต้นไม้ถ้าต้นไม้อยู่ไกลบ้านแปลว่าอย่างนี้ถ้าต้นไม้อยู่ใกล้บ้านถ้าผู้หญิงผมยาวผมสั้นอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราไม่รู้หรอกแต่ถามว่าปีนี้จะวาดรูปผู้หญิงกับต้นไม้ไหมอาจจะไม่ใช่ นะคะอาจจะไม่ใช่นะ <coughs> ก็อาจจะเป็นรูปอื่นแต่มันออกแนวทางนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้พร้อมเลยว่าอาจจะต้องเจอ essay ด้วยนะคะ อ้าวโอเคนะคะอันนี้คือ general question นะทีนี้เรามาดู ethical questions กันบ้างนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเจอคนไข้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเราในฐานะหมอเนี่ยเราจะบอกเขาไหมเอ๊ะหรือเราจะบอกญาติเอ๊ะหรือเราจะบอกยังไงนะคะถ้าเราจะบอกนะ นะหรือ euthanasia ก็คือการทำการุณยฆาตอันนี้เนี่ยนะโอ้ทุกคนเนี่ยแทบจะโดนถามกันหมดเลยนะน้องๆต้องมีคำตอบที่ถูกเลยนะไม่ใช่ที่ถูกที่เหมาะสมกับ กับบริบทนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมันไม่มีความถูกต้องไม่มีความผิดใช่ไหมตอบอะไรก็ได้นะอยากดูไอเดียน้อง นะเขาบอกว่าการทำการุณยฆาตเนี่ยควรจะทำให้ถูกกฎหมายในประเทศไทยหรือเปล่าน้องๆอย่าลืมดูรายละเอียดของคำถามนะในประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นจะมีบริบทนะอย่างเช่นเรื่องของศาสนาใช่ไหมเออศาสนาพุทธเรานี่ห้ามฆ่าสัตว์อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องๆก็อาจจะต้องห้ามตอบสั้นๆควรค่ะ หรือไม่ควรค่ะเพราะเราเป็นประเทศพุทธจบงี้ไม่ได้นะคะคือบอกแล้วว่าเขาอยากรู้รายละเอียดใน detail ของน้องด้วยว่าน้องเนี่ยอยากคือน้องตอบอย่างเงี้ยเพราะอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเน้นที่ เหตุผลมากกว่าคำตอบนะคะ อ้าวเรามาดูอีกสักอันหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า อีกแล้วนะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลที่มีคนเป็นโควิด สิบเก้า ไปรักษา นะในขณะที่คุณกำลังช่วยผู้อื่นเนี่ยแต่ว่าครอบครัวของคุณเนี่ยกำลังถูกรังเกียจเพราะว่าคุณทำงานในโรงพยาบาลอ่านะคะคุณอย่างเช่นนะเอ่อ อย่างเช่น ลูกนะภรรยาสามีของคุณเนี่ยอาจจะแบบว่า ลูกอาจจะต้องถูกกักตัวแต่ละพ่อเป็นหมออยู่โรงพยาบาลนี้ถูกกักตัวอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบแล้วเด็กๆเนอะออกปะเด็กๆก็จะแบบไม่ค่อยมีแบบเหตุผลว่าเออกำลังช่วยอยู่อย่างเงี้ย ลูกคุณกลับมาบ้านแบบร้องไห้เลยนะแบบทำไมต้องทำกับหนูอย่างนี้หนูถูกกักตัวคนเดียวในห้องนะคุณจะบอกกับครอบครัวอย่างไรหรือคุณจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรโอ้คำถามปลายเปิดแบบนี้นะคะก็เป็นคำถามที่อย่างที่บอกนะคะก็ทำยังไงก็ได้แต่คุณต้องเป็นคนที่มีเหตุผลในการตอบนะ challenging นะคำถามพวกนี้นะคะ อ้าวถัดมานะคะอ่าไหนลองมาดูนะพวกคำถาม ethical questions ของปีที่ผ่านๆมามั่งนะ นะอ่ะยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะโอ้มีเยอะเลยอ่ะพี่ๆเขาให้มานะอ่ะนี่ นะเขาบอกว่า นะเพื่อนสนิทของเราตื่นสายจนมาสอบไม่ทัน นะทำให้เขาต้องมาเรียนวิชานั้นในช่วงซัมเมอร์ แต่ว่าเพื่อนคนนี้ได้วางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวแล้ว เลยพยายามขอให้เราที่มีพ่อเป็นหมอช่วยเขียนใบรับรองแพทย์ปลอมๆให้ซึ่งถ้าไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาก็จะไปทำเองอยู่ดีนะกรรมการถามว่าเราจะจัดการอย่างไรนี่นะคะประมาณนี้เนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็งเนี่ยยากมากเลยนะการเก็งข้อสอบยากมากนะมันมันคงไม่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คำถามนี้คงไม่ออกมาอีกแล้วแหละในปีนี้ถูกปะนะแต่ว่าถ้าเราได้ลองซ้อมนะการซ้อมคือการเรียบเรียงเป็นคำพูดด้วยนะไม่ใช่ว่าเขียนเฉยๆแล้วไม่ลองพูดดูนะมันไม่เกิดความชำนาญในการพูดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะลองไปซ้อมดูนะคะคำถามพวกนี้ก็น่าสนใจนะ อ่ะทีนี้ถัดมาค่ะ role play นะคะ role play เนี่ยก็คือจะมีเหมือนแบบอาจจะมีรุ่นพี่ที่เรียนแพทย์อยู่แล้วนะคะอาจารย์อาจจะขอแรงขอแรงมาช่วย role play กับรุ่นน้องหน่อยนะคะอะไรแบบนี้นะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะเขาอาจจะให้ role play นะคุณเนี่ยเป็นแพทย์นะและให้รุ่นพี่เป็นผู้ป่วยนะเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นนะปีที่ผ่านๆมามีโรคงูสวัสด์อ่าโรคงูสวัสด์นะนะแล้วเขาก็จะมีกระดาษให้เราว่าไอ้โรคงูสวัสด์เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงนะคะให้หน้าห้องสัมภาษณ์นะเสร็จแล้วก็ให้เวลาเราอ่านสักประมาณสองนาทีแล้วเราก็เข้าไปในห้องสอบนะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอ่อเหมือนกับเป็นหมอเลยนะคือแบบเป็นหมอคุณเป็นหมอเนอะเพราะฉะนั้นคุณจะมายกกระดาษอ่านไม่ได้นะคุณก็ต้องจำแบบเหมือนเป็นไอเดียของมันหรือว่าสิ่งที่สำคัญนะอะไรที่คนไข้ควรที่จะโฟกัสหรือไม่ควรโฟกัสนะคะแล้วคุณก็แบบเวลาเจอรุ่นพี่มาคุณก็ไม่ใช่ เอ่อคือคุณต้องเป็นหมออ่ะอย่างเช่นอ่ะสวัสดีค่ะคนไข้อ่านะวันนี้เดี๋ยวผลการตรวจออกมาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวหมอมีข่าวดีจะบอกนะคือคุณอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือเป็น role play เลยนะก็คือบทบาทสมมุตินั่นเองนะ อ่ะหรืออีกอันหนึ่งนะคะคุณพบคนที่หมดสติเพราะไฟช็อต นี่นะคุณต้องการจะทำนะ C R ไม่ใช่ ซี อาร์ พี ซี พี อาร์ นะคะ ซี พี อาร์ เนาะนะให้เขาเป็นการฉุกเฉิน คุณจะมีขั้นตอนอย่างไร นะอาจจะไม่ต้องแบบ mouth to mouth แม่น้องนะติดเรทนะคะอาจจะแบบเออแบบเหมือนอุ้ยทำยังไงดีไม่กำลังมีแบบเหมือนผู้ป่วยเออรถเออคนจะมาช่วยอุ้ยอย่าอย่าเคลื่อนย้ายเขานะคะ เดี๋ยวเขาเกิดการกระเทือนอะไรแบบเหมือนในหนังเกาหลีอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดแบบย้ายเขาเนี่ย หมอนรองคอเส้นประสาทกระดูกอะไรจะแบบ โยกอะไรเงี้ยนะคือคุณมีความรู้พื้นฐานในการ ซี พี อาร์ แค่ไหนนะคะพวกนี้นะ ซี อาร์ พี นะคะงงนะคะ ซี พี อาร์ เนาะ นะคุณจะมีขั้นตอนอย่างไรนะคะพวกนี้นะ role play ก็สามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้เลยนะเอามาดูตัวอย่าง นะ role play role play นะของจริงเป็นการ role play ในเหตุการณ์ที่เราและเพื่อนสนิทไปสอบโอลิมปิก นะเออไม่ใช่วิ่งนะคะอาจจะเป็นโอลิมปิกวิชาการเนาะซึ่งเพื่อนไปสอบมาสามปีแล้วแต่ยังไม่ผ่านสักทีในขณะที่เราเนี่ยสอบผ่านแล้วแหละครั้งเดียวเลยเรานะคะ นะโดยที่นะจะมีรุ่นพี่หมอปีสูงๆมาเล่นบทบาทสมมติกับเราก็อาจจะแบบเหมือนเราเอ๊ะเราจะให้กำลังใจเพื่อนยังไงวะนะเพราะว่าเราเราก็ได้เนอะออกปะแต่บอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแกคนเรามันก็พลาดกันได้แต่เราไม่พลาดนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเนอะใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น role play ซึ่งก็คือนึกภาพออกไหมคะมันไม่มีผิดมีถูกนะนะใช้ ใช้จิตตรวจล้วนๆนะสำหรับนะคณะกรรมการสอบนะคะอ่ะก็นั้นหลักๆเนี่ยพี่แบ่งออกเป็นสามอย่างแบบนี้นะคะ นะซึ่งนะนะฮะก็อยากจะชวนน้องๆทุกคนนะวันนี้เนี่ยเราแบบ นะเหมือนกับอธิบายให้ฟังพอหอมปากหอมคอว่าเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการมาสัมภาษณ์กันจริงๆเป็น mock interview นะเป็น mock interview ให้น้องๆเวลาไปสอบจริงจะได้ไม่ตื่นเต้นมากๆนะคะก็มีวันที่สิบมกรานะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนเนี่ยลงทะเบียนมาเยอะนะวันที่สิบเอ็ดเราก็จะเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งนะพิเศษเลยอันนี้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ให้นักเรียน InterPass ของเราและนักเรียน N Concept นะของเราเท่านั้นจริงๆโซไซไทยอะไรอย่างนี้ก็มาได้นะถือว่าเป็นเครือเดียวกันนะคะก็มาได้เลยนะคะก็จะมาทำเวิร์กช็อปแล้วก็จะมาพูดถึงประเด็นคำถามนะคะแล้วจุดอ่อนจุดแข็งพี่บอกเลยนะคะว่า นะไม่ใช่แค่หมออย่างเดียวนะน้องทุกๆปีเนี่ยพี่ไป mock interview ให้สัมภาษณ์แม้กระทั่งทุนคิงอย่างเงี้ยนะคะทุนเล่าเรียนหลวงหรือว่าทุนกระทรวงต่างประเทศนะน้องเชื่อไหมว่ามันมีน้องหลายๆคนที่ไม่ได้เห็นความสำคัญของการสัมภาษณ์นะคะแล้วคำตอบบางคำตอบที่ตอบออกมาเนี่ยมัน มันเหมือนน้องเป็นเด็กอะนึกออกปะน้องยังไม่ได้มีประสบการณ์ว่ามันควรจะตอบอย่างไรยกตัวอย่างเช่น ถามว่าเอ่อคุณอยากเป็นหมอเนี่ยคุณที่เนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยเป็น first choice หรือเปล่านะซึ่งน้องก็ตอบไปตามตรงเลยอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้สำรองอะไรอย่างเงี้ยมันใช่ไหมอ่ะนะคะเออนะก็คือเดี๋ยวเรามาดูด้วยว่าตอนที่น้องบอกว่าอ๋อไม่ค่ะพี่ เออไม่ค่ะอาจารย์ที่เนี่ยเป็น first choice ของหนูเลยมันตอบยังไงให้เนียนๆไหมนะคะแบบต้องแบบใส่แบบ ใส่หน้าด้วยนะแบบที่นี่ที่แรกเลยค่ะหนู มั่นใจอะไรแบบนี้เนาะนะคะนอกเหนือจากนั้นอย่างที่บอกนะคะเราก็จะมาดูประเด็นคำถามต่างๆนะอย่างเช่นนะอย่างรามาเนี่ยโอ้โหน้องเอ้ยนะคะมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดห้องอะนะแต่รวมพักด้วยนะรวมห้องพักหมายถึงว่าระหว่างรอจะไปอีกห้องนึงเขาก็จะพักแล้วก็จะดูว่าน้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนยังไงนะในขณะที่นะอย่าง จุฬาอย่างเงี้ยมีห้าห้องเท่านั้นในปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะห้องนึงให้เวลาประมาณสิบสองนาทีนะคะหรือ รามาจุฬาภรณ์นะคะแพทย์จุฬาภรณ์นะปีที่แล้วนะก็จะมี ตอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะถ้าคุณอยากตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะหรือว่ามี เขามีโคกับ ยู ซี แอล ใช่ไหมนะปีที่แล้วมี professor จาก ยู ซี แอล มาคุยด้วยนะคะอ่ะก็มีหลายๆปัจจัยที่น้องๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยให้เป็นเหมือนชิมลางก่อนแต่พี่อยากจะให้น้องนะ อยากให้น้องเนี่ยแบบเข้าร่วมกิจกรรมนี้จริงๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วพี่ๆ InterPass เนี่ยก็ตั้งใจทำกิจกรรมนี้ให้กับน้องๆจริงๆนะคะน้องๆจะได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเองเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าให้พลาดอย่าให้ตกสัมภาษณ์นะคะไหนๆเราคือเก่ง คือเขาเรียกว่า คือเก่งทางเขาเรียกบู๊กับบุญนะไม่รู้สมัยนี้เด็กสมัยนี้ใช้ป่ะนะคือเก่งแบบคือเป็นคนเรียนเก่งแล้วอะแต่คนเรียนเก่งอาจจะพูดไม่เก่งอะทำยังไงเราจะได้พูดเก่งในระยะเวลาวันที่สัมภาษณ์นั้นๆไม่ให้มันมีข้อผิดพลาดอันใดหรือถ้าเก่งอยู่แล้วมันมี point ไหนที่พี่ๆจะช่วยเสริมให้น้องๆเก่งมากขึ้นไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะชวนทุกๆคนนะที่เป็นนักเรียน InterPass N Concept นะคะโซไซไทยเข้ามาติวกันเถอะนะเข้ามาซ้อมสัมภาษณ์กันเถอะมีความสำคัญจริงๆนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะอ้าวขึ้นไปดูอีกทีซิวันไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่นะมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะติวสัมภาษณ์ Mock Interview หมอรอบหนึ่งกันนะคะวันที่สิบมกราคมนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็อยากให้มาตัวต่อตัวเนาะจะได้ดูวิธีการแต่งตัว dress code นะอะไรของน้องด้วยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่านะสถานการณ์โควิดไม่เป็นใจเนี่ยเราก็อาจจะปรับเป็นเอ่อเป็นเป็นซูมนะคะเป็นซูมเนาะ นะก็เดี๋ยวเรารอดู play it by ear แล้วกันนะคะก็ แล้วแต่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะอ้าวโอเคค่ะน้องๆคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกๆคนนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็เอ่ออย่าลืมเจอกันวันที่สิบมกรานะวันนี้ต้องลาไปก่อนสั้นๆค่ะสวัสดีค่ะ